โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเป็น deck ที่เก่านะครับ แต่ว่าจะเอามาเล่าใหม่นั่นเอง ก็คือ deck Mahar Nirvana นั่นเองนะครับก็จะเป็น deck ที่ตอนนี้คือ ไม่น่ามีใครเล่นแล้วนะครับ เพราะว่า deck มันค่อนข้างเก่าแล้วก็ เชื่องช้าเนาะถ้าเทียบกับ deck อื่นๆที่มาใหม่แล้วก็แรงกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับยุคนี้ แต่ว่าผมจะเอามารีวิวเพราะว่า deck Mahar Nirvana เป็น deck ภาคดี deck แรกเลยนะครับ ที่ว่าผมเล่นเนาะ ผมค่อนข้างจะผูกพันกับมันมากเลย เพราะงั้นถ้ามีของ sup ที่ทำให้มันเล่นได้ เก่งขึ้น ผมก็ จะเอามานำเสนอแบบนี้เนี่ยแหละ โดยตัวที่เสริมเข้ามานะครับ ก็จะเป็นใบนี้ เมื่อเข้าช่อง rear นะครับ จ่าย 3 จี้ เปิด top กอง 7 ใบ เลือกการ์ดไม่เกิน 1 ใบที่เป็นการ์ดเกรด3หรือสูงกว่านะครับ ที่มีชื่อเนวาน่าในชื่อการ์ด หรือ Talisman นะครับ โชว์แล้วก็ขึ้นมือแล้วก็สับกอง แล้วก็มี skill auto rear once per turn นะครับ เมื่อใบนี้ boost เลือก unit นะครับที่อยู่ใน สถานะ Overdress หรือ Cross Overdress นะครับ ใบนั้นบวก 5,000 จนจบ turn ลิ้นพันจนจบ turn ก็คือใบนี้มันจะทำให้เรา หาพวกมหาง่ายขึ้นหรือไม่ก็เป็น พวกเวลิน่าเกรด3ง่ายขึ้นนะครับ เกรด3ขึ้นไปง่ายขึ้น แล้วก็มีเทคล่างก็คือ สามารถ เพิ่มพลังให้ ตัวที่อยู่ในสถานะ Overdress ครับก็อย่างเช่น ถ้าเราเพิ่มให้เอสไปไลเดียเนี่ย ตอนมันลุกขึ้นมาปุ๊บไอ้5,000 จากตรงเนี้ยก็ยังอยู่นะครับ เพราะว่า มันแจก 5,000 จนจบ turn นะครับ ถามว่ามันยกระดับ ให้เก่งขึ้นเลยไหมคำตอบก็คือไม่นะ แต่ว่า มันทำให้เล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับ ไปพบ gameplay กัน โอเคครับ เริ่มหลังแน่นอนเพราะว่าเรา ต้องเล่นท่าจำไรเนาะไอเนี่ยกลับไป กลับไป กลับไป มือดีเลย แต่ขาดตัวจำไรไปหน่อย ถ้ามีตัวจำไรนะ จะแจ่มมากมือแบบเนี้ย turn ผมจัว ก็ยังไม่มาเว้ย ทิ้งคีย์ไปก่อน เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก็น่าจะมามั้ง นี่ไงมาแล้ว ใช้ต้นเกมเลย จ่าย 3G ครับ เปิด 7 เอาเป็น ลุกขึ้นมือ นี่แหละข้อดีของมันนะครับ
ヴァンガードにアタック、ノーガード、
คือมัน search ได้ง่ายขึ้น
ドライブチェック。
ถ้าแบบว่ามือเราเน่าอย่างเงี้ย ก็มีตัวนี้ search ก็ถือว่าเป็นการรีดกองไปในตัวด้วยเนาะ
ダメージチェック。よし、クリティカルトリガー。
ดี
クリティカル
ตีไม่เข้าละ
パワープラス。
ผ่านครับ
ターンエンド。僕のターンです。ドローします。ライト。スキル発動。スペリオルコール。ヴァンガードにアタック。
No guard
ノーガードライブチェック。
เพราะว่าการ์ดไม่ได้
スキルトリガー。
โอ้ มันได้ฮิว
パワープラス。
โอ้จบแล้ว
ダメージチェック。
เช็ค ไปแล้วนะ3ใบ
ターンエンド。僕のターンです。ドローします。
จั่ว ทิ้งเป็นซินดี้แล้วกัน skill ครับ call ทิกตาออกมา
スペリオルコール。
จากนั้น Overdress เป็นเวเรนาอารุก
オーバードレス。
กด1 counter blast ครับ จั่วการ์ด2ใบ
パワープラス。
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตคิดก่อน คอ
スキルを発動します。
จ่าย3จี้ เจอแค่ทิกตาว่ะ ไม่เป็นไร ขึ้นมา คอ เอาลงไปตีเลย แต่ถ้าเทอร์น่ามัน เป็น Stravairina แบบ เต็มไส้เรียเราบินหมดเลยนี่หว่า มันจะรอดแค่ทิกสตาร์ไปเดียว เอ๊ะ แต่ช่างมันเถอะ ไม่ต้องคิดเล็กคิดน้อย ตอนนี้เน้นแห่ก่อน เอา 13,000 ยัดครับ skill ใบนี้บวกอีก 5,000 ครับ เพราะว่า อยู่ในสถานะ overdress
ダメージチェック。ヴァンガードにアタック。
อันนี้ 20,000
ノーガード。
เป๊ะ
ドライブチェック。
คิ
スキルトリガー。
ฮิว ดีดีดี
パワープラス。
แต่ตอนนี้ที่ไม่ดีเลยก็คือไม่มีพวกเอสไปไอเดียขึ้นมือเลยนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่ไม่ดีตอนนี้
ノーガード。ダメージチェック。オーバートリガー。
โอเวอร์มันลั่นไปแล้วดีดีดี ดีกว่ามันไปลั่นตอน ท้ายเกมนะเพราะถ้ามันลั่นท้ายเกมอะผมจะไม่น่าไหว
ドローします。ライド。スキルを発動します。
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่า มันจะเต็มไส้ เอ้ยไม่เต็มว่ะ ขาดไส้หนึ่ง
ヴァンガードにアタック。
อ่ะเสร็จเลย
ガード。ヴァンガードにアタック。
โนกาดครับ
ノーガードライブチェック。
ไม่รู้นะว่าทำไมมันไม่เอาไอ้สตาร์ตีก่อน โอ้แต่มันได้เคลียร์
パワープラス。ドライブチェック。ヒールトリガー。
โอ้ยโมทิกเกินพี่2ทิกเลยเหรอ ฮิวคีอ่ะต่อไปก็ฟอนต์เลยไปจบๆนี่ไง <laughs> กูโดนเล่นแล้ว
ダメージチェック。
เช็ค
ダメージチェック。
เช็คเอ้ยเอสเป็นไรเดียวผม
ヴァンガードにアタック。
โอ้ยนี่กันไม่ได้อะ แรงไป ต้องการ2ใบด้วย ถ้างั้นก็ช่างมันปล่อยเลยครับ
ダメージチェック。ターンエンド。僕のターンです。
เชิญผมจัว ได้คี ทิ้งทิกตาไป ไรโด สกิลโซบัส1เอาเวอริน่าตัวแรกมา ขึ้นมือ เล่นท่าจำไรเลย ความไปนี้แล้วกัน โอเคครับ ยัด ไลท์เป็นมหาเนวาน่า ทิ้งจากบนมือก่อนแล้วกัน ปึ๊บ คอทิกสตาร์ออกมา skill ของซินดี้ครับ ทิกสตาร์ call จาก skill call ลงมาด้วย แล้วก็เอาซินดี้ยัด Overdress เป็น อาลุก วิแต่ counter blast หมดแล้วว่ะ จั่วสอง ไม่มาเว้ยถ้างั้นก็เล่นแบบปกติไป สวยแล้วกลายเป็น deck 3 wave ดื้อๆแล้วนะครับตอนนี้ มันมีตัว โอเค อันนี้มันจะเป็น resist แค่ช่วงที่ว่ามันไอ้นี่มาใน turn คู่แข่งนะครับ ก็คือโควต้า turn นี้แหละ เราจะยิงมันไม่ได้ ลงไป boost เหรอ ไม่เอาดีกว่า ตานี้ค่อนข้างแย่นะ อุ้ย มาช้าไปเว้ย โอเคครับ critical trigger คีแวน อันนี้น่าจะแรงกว่า พลังนี่ไป อีกดอกนึง PG โอเคครับ โจมตี อย่างน้อยก็บวกหมื่นก็ได้อยู่ 38,000 ไม่ โอเค ไม่ต้องใช้อะถูกละ จิ้มพลังให้อาลุกไป เพราะว่ามัน retire ไม่คุ้มนะครับ ผมเลยไม่ใช้ tech retire ดีกว่า เดี๋ยวไอ้นี่ก็ชุบได้ ไอ้นี่ก็ชุบได้ ไอ้นี่ก็เลือกไม่ได้ 53,000ได้อยู่ มันก็กาดได้อยู่ เรามี PG 2ใบน่าจะไหวอยู่มั้ง เพอด้วย สวยละ
コール。的へトリクスタ。スキル発動。スキル発動。ヴァンガードにアタックします。スキル発動。
โอ้โห ขอ2ใบ
パワープラス。
ถ้างั้นก็ปล่อยเลยพี่
ノーガード。ダメージチェック。
trigger จงมา มาแล้ว แต่ไม่ใช่ trigger
ヴァンガードにアタック。
อันนี้ก็ปล่อย รับเข้ามาให้หมด
ノーガード。
เอาเลย เอาเลย
ダメージチェック。
เอาเลยครับพี่
オーバートリガー。
นั่นแหละจบ
パワープラス。
จบแล้ว
リアガードにアタック。スキル発
เพราะว่า over คุณออกไปแล้วไง ผมจึงไม่ต้องกลัวว่าคุณจะ over ใส่
ノーガード。ドライブチェック。ドライブチェック。
แต่เราก็มีแค่ดำเดียวนี่หว่า จะทำอะไรได้มั่งเนี่ย
ドライブチェック。
เพราะยังไงเรียนเราก็โบนะครับ
リアガードにアタックします。ノーガード。
รู้งี้ถ้าเป็นอย่างนี้หน้าเมื่อกี้หน้าโซซินดี้ออกมา เฮ้ย มือลั่นมือลั่น ถ้างั้นก็ต้องกดแบบนี้ กด counter blast แล้วก็เอาเวลิน่าลง drop ข้อ แล้วก็ Overdress เป็นเอส เพไลเดีย เสียดายถ้ามีข้างหนึ่งก็จะเป็น5 wave นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะปิดได้นะ เพราะแค่นี้ก็แรงแล้ว อ่ะ เอานี่ตีก่อน จะได้มอบพลังให้ เอสเปไลเดียนะครับ
パワープラス。ガード。
มันน่าจะใส่ front 3ป่ะ ถ้างั้น boost ไปเลย
ヴァンガードにアタック。
เพราะว่าถ้าเราตี28เฉยๆ แล้วมันมี front บนมือ มันจะกาดได้เลยนะครับ
パワープラス。
เพราะงั้นไม่เอา เราปั๊มพลังก่อน
スキル発動。
อย่างที่เห็นนะว่าไอตัวที่ซับมาใหม่เนี่ย มันทำให้ deck มันเล่นลื่นขึ้นนะแต่ว่าก็ยังไม่ได้โกงมากนะครับ ก็แค่ปัดเศษแล้วก็ หาตัวนู่นนี่นั่นง่ายขึ้นนะครับ
ヴァンガードにアタック。
ประมาณนี้ ตี soul blast หนึ่ง soul ซินดี้เลย
発動します。
รอบนี้ไม่พลาดละ ลุก
パワープラス。
บวกอีก 25,000 เพราะว่ามี5ไส้
ガード、ドライブチェック。
เอ้ยจะวัดได้เหรอ เรียบร้อย โอนแวนครับแต่ฮิวไม่ได้
ドライブチェック。
เลกาลิสเพิ่งมาเว้ยเฮ้ย
ドライブチェック。ダメージチェック。
เอ๊ะถ้ามันได้ฮิวอะ โอเคไม่ได้
楽しいファイトでした。
คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวซับตัวใหม่ ของ deck Mahar Nirvana ก็จะเป็นใบที่ หาเพื่อน หาตัวเล่นรีดกองแล้วก็ ปั๊มพลัง ให้ตัว Overdress ได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วไปพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ